เพื่อนนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันวันนี้อังคารที่ หก พฤษภาคมนะครับ Gold Around แล้วก็จะมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำในหลากหลายแง่มุมมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับสามารถติดตามพวกเราได้แล้วก็ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องทางต่างๆของ Gold Around นะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่สองของวันนะครับก่อนหน้านี้เราได้สรุปภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำเมื่อวานนี้การเคลื่อนไหวของราคาทองคำในช่วงเช้าที่ผ่านมารวมถึงมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำต่างๆนะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพูดคุยกับทางคุณวิโรสินี สดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัดมาดูมุมมองการลงทุนทองคำเพิ่มเติมในมุมมองของคุณวิโรสินีและก็ทางชายนิ่งโกลด์เลยครับว่าทองคำเองหลังจากที่ rebound เมื่อวานนี้ค่อนข้างจะแรงเมื่อเช้าก็ rebound แรงปลอดภัยหรือยังครับกลับตัวแล้วหรือยังและก็เรายังสามารถเข้าซื้อเข้าลงทุนในจุดไหนได้บ้างพูดคุยกับทางคุณวิโรสินีเลยครับสวัสดีคุณวิโรสินีครับ
สวัสดีค่ะ
ทองคำดีดแรงสองวันแล้วนะครับคุณวิโรสินี
ค่ะ
จบรอบพักตัวยังครับ
ก้ำกึ่งค่ะ เพราะว่าดีดแรงเขาก็ยังไม่ได้พ้นจุดที่แบบ
กำครึ่งยัง
ว่าสามารถกลับไปขึ้นอย่างถาวรได้นะคะ
อืมอืมอืม
แต่ว่า มันก็มีความเป็นไปได้สูงว่าการพักตัวจะจบแล้วแต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้น
อือหือ
เพราะว่าเหตุผลที่เขาดีดแรงเนี่ยมันก็จะ เป็นเรื่องที่คุณทำเขาก็ตุ้นขึ้นมาบอกว่าจะเก็บภาษี ภาพยนตร์
อืม
ซึ่งตัวเนี้ยมันก็ตรงกับ ราคาที่เขาดีดขึ้นมาวันสองวันนี้นะคะ
<chuckles> ครับอือฮึโอ้แค่แค่แกพูดอะไรออกมาราคาไปได้เป็นร้อยเหรียญเลยนะคุณวิโรสินีเนาะ
เพราะว่าเขานิ่งมานาน นิ่งในตัวมาตรการภาษีที่เขาเก็บแต่ก่อนเขาจะเป็นรายวันเนาะ
อืม
แต่ทีนี้เขานิ่งมานาน
อืม
พอเขานิ่งมานานเขาเกิด action ที คนก็จำ คือภาพจำอะค่ะ กลัวว่า action ครั้งหนึ่งเดี๋ยวมันจะมีแรงกระเพื่อมมาเรื่อยๆแบบนั้นมากกว่า
อืม อืมอืม อือฮึแล้ววันนี้ที่ดีดขึ้นมาตอนเช้านี้มาจากอะไรครับคุณวิโรสินี
น่าจะเป็นเรื่องประเด็นที่สัมภาษณ์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณโดนัลด์ทรัมป์เขาเขาบอกว่าเขาอยู่ระหว่างการเจรจากับจีนแต่การสัมภาษณ์ล่าสุดเขาบอกว่าไม่มีการเจรจา
ครับ
ก็คือการปฏิเสธด้วยตัวเองนั่นแหละค่ะ
อ้าว แต่คุณสกอตต์เบเซนต์บอกว่าคืบหน้านะ <chuckles> ถูกไหม
อันนั้นเป็นคืบหน้าระดับเจ้าหน้าที่ แต่เขาตัวที่เขาหมายถึงเนี่ยคือการเจรจาระดับผู้นำ
อ๋อ
ไม่มีการเจรจาไม่มีการนัดหมายค่ะ ส่วนตัวเจ้าหน้าที่เนี่ยคือเจรจาเป็นไปได้ด้วยดี
อืม
เป็นลำดับขั้นตอนแต่ไม่ถึงตัวผู้นำระหว่างเขากับสีจิ้นผิง
อืม ครับ
ค่ะ
อิสราเอลฮามาสอะคุณวิโรสินี มีเอฟเฟกต์ไหม
เขาก็จะมีประเด็นเนี้ยมาเรื่อยๆ แต่ว่าทองไม่ได้จับประเด็นเรื่องอิสราเอลฮามาสสักเท่าไหร่นะ
อืม อือฮึ
ส่วนใหญ่เขาก็จะจับประเด็นของคำพูดคุณโดนัลด์ทรัมป์ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขนโยบายดอกเบี้ยไหมไอ้ตัวที่พักไว้ เก้าสิบ วันเนี่ยจะกลับมาเก็บไหม ซึ่งก็มีรายงานข่าวว่าภายในสัปดาห์นี้เขาจะ
ครับ
เหมือนจะมีการแถลงการนะ ว่าจะประเทศไหนที่จะโดนยกเว้นเท่าไหร่ หรือประเทศไหนอาจจะโดนเรียกเก็บเพิ่มจากที่การใช่เรียกเก็บเพิ่มอาจจะที่จากที่เคยบอกว่ายกเว้น
เพิ่มอย่างเงี้ยครับ
เก้าสิบ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขามีการเจรจากันตลอด แต่มีทั้งลงตัวและไม่ลงตัว เขาก็เลยเปรยว่าภายในสัปดาห์นี้จะมีการเปิดเผย
อืม
ค่ะ
อือฮึ ๆ เราอนุมานเลยไหมคุณวัชนี ช่วงที่ผ่านมาเป็นการลงไปเก็บของ
เป็นอย่างนั้นก็ได้
เป็นอย่างนั้นก็ได้ใช่ไหม
อนุมานแบบนั้นก็ได้ใช่ค่ะ อนุมานแบบนั้นก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดเราดูภาพรวมรายเดือนเนี่ย ที่เขาลงไป สามพันสองร้อย บริเวณ สามพันสองร้อย สามหนึ่งห้าห้า
อืม
สามพันหนึ่งร้อย เนี่ยเป็นจุดแนวรับของรายเดือนอยู่แล้ว มันเป็นจุดรับสำคัญที่สามารถดีดแล้วกลับขึ้นมาทำให้ภาพเดือนเขาดูดีขึ้นนะคะแล้วก็ภาพรวมในสัปดาห์
ครับ อืมอืม
สัปดาห์ที่แล้วเราจะเห็นว่าเขาปิดไม่ดี
ใช่
ก่อนหน้านั้นก็ปิดไม่ดี
อะฮะ
สองสัปดาห์ที่ลง แต่ภาพวันนี้ภาพเมื่อเช้าเนี้ยที่เขาดีดกลับขึ้นมาแรงๆอ่ะมันทำให้ภาพรวมในสัปดาห์เนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาปิดดีขึ้น เพราะตอนนี้ถ้าอนุมานมันมีโอกาสที่จะปิดเป็น placing line placing line ก็คือ cover แท่งแดงของแท่งที่แล้ว ถ้าปิดแบบนั้นได้จริงๆ
อืม
แปลว่าสัปดาห์หน้าเราก็จะเป็นย่อบาย สัปดาห์นี้เรายังเป็นย่อบายได้อยู่ คือหลีกเลี่ยงการเล่นช็อต เพราะว่าโอกาสที่จะปิดแบบนั้นก็มีเริ่มค่อนข้างสูง
อืม อือฮึอือฮึ
ค่ะ
ๆ อย่างงี้เองถ้าเกิดจะให้ปลอดภัยจริง ๆ มันต้องไปยืนเหนือเท่าไรอะคุณวิษณีว่าจะกลับว่าโอเคพักฐานจบไปอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว
จะต้องทะลุ สามพันสี่ร้อยสามสิบ เหรียญค่ะ จุดแนวต้านนั้นจะเป็นแนวต้านหลักที่สำคัญ เป็นตัวด่านแรก เขาเรียกว่าด่านแรก แล้วก็ด่านสุดท้ายคือ สามพันห้าร้อย เพื่อจะหลีกหนี
อืม
pattern ที่เรียกว่า double top ซึ่งการที่จะหนี pattern double top ได้แปลว่าเขาต้องทะลุ high เดิม ก็คือ สามพันห้าร้อย
อืม
แบบนั้นก็จะมีการสร้าง new high ต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นเราก็ดูเป็น step สามสี่สามศูนย์ ผ่านไหม ถ้าไม่ผ่านย่อลงมามีการยก low มายก low ก็ สามพันห้าร้อย ได้
อืม
ถ้าเบรกได้ก็คือไปเลย ไม่ย่อแล้ว
หรือว่ายุคทรัมป์อะไรก็เกิดขึ้นได้ทุกวัน
เกิดขึ้นได้ทุกวันค่ะ
<chuckles>
เพราะว่าเขากลับไปกลับมาเขาเปลี่ยน
ใช่ไหม
อย่างเขาจะเก็บภาษีภาพยนตร์
เออ
เดี๋ยวพอมีคนต่อต้านเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวทบทวนก่อน แค่คือมันไม่ถึงวันนะคะ ไม่ไม่ถึง
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่ะ เขาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เดี๋ยวทบทวน เดี๋ยวจะเก็บ เขาจะวนอยู่อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นตลาดเซนซิทีฟมากๆ
<chuckles> เมื่อไหร่ตลาดจะเลิกอ่อน จะเลิกอ่อนไหวกับคำพูดของทรัมป์เนาะ
ถ้าจะยาก
<chuckles> ครับ
ถ้าจะยากเพราะว่าคือจะบอกว่าคุณทรัมป์พูดอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้ แต่ทุกครั้งที่มีการพูดมีการกระทำเนี่ย ตลาดทุกแทบทุกตลาดนะ ไม่ใช่ตลาดทองคำอย่างเดียวนะตลาดสินทรัพย์อย่างอื่นก็เปลี่ยนตามเขาหมดเลยใช่
อาๆ ๆ ๆ ก็ไปเหมือนกัน
อย่างหุ้นดีดกลับ ตอนแรกภาพยนตร์บอกว่าจะเก็บหุ้นภาพยนตร์ลงเน็ต
อืม
Netflix อะไรพวกเนี้ย
อืมๆ
แล้วพอบอกเออทบทวนใหม่ก็ดีดกลับ แปลว่าตลาดอ่อนไหว
อืม
เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ยากที่จะไม่โฟกัสอะค่ะ
อืม อือฮึ ก็อย่างดอลลาร์ตอนแรกก็ทำท่าจะยืนเหนือ ร้อย ได้นะคุณวสีเนาะ สุดท้ายแล้วก็หลุดมา
ค่ะ
เก้าสิบ เก้าสิบเก้า อีกนะ
ใช่
เงินบาทนี่ยิ่งไปใหญ่นะคุณวสินี
ไปใหญ่เลยเงินบาทก็มีแนวโน้มที่จะแข็งค่าต่อเรื่อยๆ
<chuckles> เออ ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งมัน มัน มันแข็ง มัน มันแข็งแบบไม่ บางทีมันไม่ล้อกับดอลลาร์เลยถูกไหมครับ?
ไม่รอค่ะไม่รอแล้วก็บางครั้งดูเหมือนว่าไม่ล้อกับปัจจัยพื้นฐานภายในประเทศด้วย
เออ
เป็นซะตอนนี้ถ้าเกิดดูเทคนิคคือเน้นเทคนิคเป็นหลักเลยเทคนิคหลุดต่อก็ไปต่อ
นี่นี่คือ มันเกิดจากการแทรกแซงไหมคุณวสินี หรือว่าเกิดจาก โฟลว์ ของ ของเม็ดเงินต่างชาติ
มีโอกาสเกิดจากการ net flow ของต่างชาติด้วยกับอีกส่วนหนึ่งคือผู้ว่าแบงก์ชาติเราจะหมดวาระใกล้จะหมดวาระเขามีกำหนดการหมดวาระวันเดือนกุมเดือนกันยานะคะ
อืม อือฮึๆ
แต่ว่าช่วงนี้เหมือนกับว่าอำนาจจากที่ผ่านมาเราจะเห็นว่ารอบสุดท้ายที่เขามีการลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยซึ่งก่อนหน้านั้นก็ค่อนข้างที่จะอยากจะคงดอกเบี้ยมากกว่าแต่พอรอบสุดท้ายมีมติห้าต่อสองลดดอกเบี้ยก็เลยเริ่มตลาดน่าจะโฟกัสเรื่องนี้ว่าอำนาจของผู้ว่าแบงก์ชาติอาจจะหมดวาระใกล้ๆหมดวาระเพราะฉะนั้นการแทรกแซงหรือว่าการประเด็นจะไปอยู่ที่คนใหม่ที่เข้ามามีนโยบายอย่างไรมากกว่าก็ทำให้ประเทศไทยหมายถึงค่าเงินอ่อนไหวได้ง่ายไปตามภูมิภาคได้ง่าย
อืม ครับ อืม อื ม อืม อืม วิแล้วอ่อนไหวตามคำขู่ของทางอเมริกาเปล่า
ใช่
ที่ต้องการจะให้บาทแข็ง อะไรอย่างงี้เปล่า เป็นไปได้ไหมครับ?
ทุกทุกอย่างค่ะเพราะว่าเพราะว่าตัวที่ยืนพื้นอ่ะตอนมันก็ต้องมีผู้นำในแต่ละส่วนภาครัฐกับภาคนโยบายการเงินเนอะพอใกล้จะหมดวาระทุกอย่างมันจะอ่อนไหว
ทุกอย่าง <chuckles> ครับ อือๆ ๆ อืม ครับอืม
ความแข็งแกร่งมันจะเริ่มน้อยลง
อา ๆ เป็นไปได้เนาะ
จนกว่าจะได้คนใหม่อะไรเงี้ยค่ะ
อา เอฟ โอ เอ็ม ซี สัปดาห์นี้ล่ะครับ มองไงครับ?
คาดว่าคงดอกเบี้ย
อืม จะเอฟเฟกต์อะไรยังไงบ้างครับ?
ถ้าเกิดคาดว่าคงดอกเบี้ยเราก็คิดว่าไม่ไม่ได้เอฟเฟกต์เท่ากับคำพูดของคุณโดนัลด์ทรัมป์
อืม
เอฟเฟกต์ก็จะน้อยลงไปเลยค่ะถึงแม้ว่าจะมีการคาดการณ์ว่าเดี๋ยวเดือนมิถุนาเดือนกรกฎาคมอาจจะลดดอกเบี้ยแต่อันนั้นก็คือเราต้องดูทีละ
อือฮึ
step เพราะคุณโดนัลด์ทรัมป์เขามารายวันเขาสามารถพลิกเกมได้รายวัน
อืม อืม เจอโรม พาวเวล จะออกมายังไงเนี่ยคุณวศินี จะยังคงเหมือนเดิมอยู่ไหมเออ
เป็นกลางเป็นกลางเหมือนเดิมค่ะต้องดูนโยบายเศรษฐกิจดูภาษีของคุณโดนัลด์ทรัมป์ดูเอฟเฟกต์
ขอดูขอดูด ดูผลกระทบดูอะไรงี้ใช่ไหม
ดูตัวเลขแรงงานใช่
อือฮึ
ใช่เขาจะไม่ผลีผลามค่ะ
อ๋อ ช่วงนี้โฟกัสเลย
แล้วเขาก็ยังมีวาระถึงปีหน้านะ
<chuckles> ครับ ครับ ช่วงนี้โฟกัสอะไรดีครับคุณวศินี
เทคนิคปัจจัยทางเทคนิคแล้วก็ข่าวรายวันว่าที่เข้ามาว่าเออจะมีข่าวประเด็นลบเข้ามาทำให้ราคากลับลงมาอีกไหมหรือว่าเทคนิคเนี่ยสามารถผ่าน
อืมๆ
สามพันสี่ร้อยสามสิบ เหรียญได้ไหม
อืม แนะนำยังไงดีครับวันนี้
วันนี้เขาเล่นไปแล้วตั้งแต่เช้า
อืม
ก็คือเปิดตลาดเล่นเลยเพราะฉะนั้นถ้ารอบสองอยากจะรอให้เขาย่อลงมาเยอะๆหน่อยอย่างเช่น
อืม
สามพัน ค่อยเข้าเพราะว่าถ้าเกิดดูเทคนิคเนี่ยเขามีโอกาสที่จะฟอร์มตัวเป็น Reverse Head and Shoulder นะ
ครับ
ซึ่งบริเวณไหล่ขวาเขาน่าจะย่อได้ประมาณ สามพัน เหรียญนะคะแล้วก็
สามพันหรือสามพันสาม สามพัน
สามพันสามร้อย ค่ะ ขอโทษ
อ่า สามพันสาม
สามพันสามร้อยเหรียญ
อืม
กับอีกจุดหนึ่งคือ สามสองแปดศูนย์ เป็นบริเวณนั้นคือโครงสร้างของไหล่
ครับ
แล้วก็ตัว break trend ระยะใกล้ก็คือจุดเมื่อเช้าเลยที่เขาขึ้นไป test แล้วไม่ผ่านคือ
อืมอืมอืม
สามสามแปดแปด ถ้าผ่านได้ก็จะมี
อืม
สามพันสี่ร้อยสี่ เหรียญ สามพันสี่ร้อยยี่สิบ ก่อนที่จะไปถึง
อือฮึ
สามสาม สามสี่สามศูนย์
ยังเป็นย่อ buy เนาะ
ยังเป็นย่อ buy ค่ะ
คือตอนนี้ผมเห็นหลายๆคนเองกลับไปกลับมาเหมือนกันนะคุณวศินีบางบางจังหวะนี่คือแบบ เออเด้ง short ลงมาอะไรนะ แต่ว่าตอนนี้คือกลับมาย่อ buy ก่อนนะถูกไหมครับ
ใช่ เพราะว่าเทรนรายสัปดาห์เนี่ยเขาเริ่มเปลี่ยน พอเริ่มเปลี่ยนปุ๊บ เราก็ต้องเล่นตามหน้า คือตามหน้าเทคนิค ภาพใหญ่ภาพใหญ่มันคือขึ้น
อืม
ภาพรายสัปดาห์จากที่ดูเหมือนจะเสียทรง กลับมาดูดี ก็ต้องเล่นตามมัน ก็คือ ย่อบาท
อืม ครับ ทองไทยครับ
ทองไทย ถ้าช่วงนี้แนะนำ ถ้าเกิดคนมีของตัวไหนที่จับคู่ออกได้
อืม
ก็พยายามจับคู่ แล้วค่อยย่อตัวลงมาซื้อใหม่เพราะมองเรื่องค่าเงินบาทเป็นสำคัญเนาะ
อือฮึ
ค่าเงินบาทก็ยังมองว่าจะแข็งค่า
ครับ
เพราะฉะนั้นราคาที่เหวี่ยงขึ้นตราบใดที่ราคาทองไทยเนี่ยยังทะลุ ห้าหมื่นสามพัน ถึง ห้าหมื่นสามพันสองร้อย ไม่ได้ ก็ยังมีโอกาสที่จะย่อให้เข้าเก็บ แต่ว่าราคาเก็บเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองช่วงแล้วกัน
ครับ
ช่วงที่ซื้อเพื่อเล่นรอบก็จะมี ห้าหนึ่งหกร้อยห้าสิบ ห้าหนึ่งสี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็เผื่ออนาคตข้างหน้าสมมุติว่า
อือฮึ
Gold Spot เนี่ยเขาดีดขึ้นไปแรงๆ แล้วเขาไม่ผ่าน สามสี่
อืม
สามสี่สามศูนย์ สามสี่สี่ศูนย์ ตรงเนี้ย
อืม
Gold Spot เขาจะพักระบาดแข็งด้วย
อืม
มันก็จะอาจจะมีจังหวะแค่อาจจะนะคะมีจังหวะห้าหมื่นสองร้อย
ครับครับ
สี่หมื่นเก้าพัน แล้วคือเรา spare ไม้เผื่อตรงนั้นเลย
อืม อืม
สี่เก้าสองร้อย ห้าหมื่นสองร้อย แต่ระหว่างนี้คือย่อ
ครับ
buy เล่นรอบ
เล่นรอบสั้นนี่เท่าไหร่คุณวศินีประมาณ
เล่นรอบสั้น
สามร้อย ห้าร้อย
อาจจะเกินได้ได้กว่านั้น อย่างเช่นสมมติเรารอ ห้าหนึ่งหกร้อยห้าสิบ เราจะขาย
ครับ
ห้าหมื่นสองพัน ห้าหมื่นสองพันถ้วน ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อย ห้าหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็สำคัญเลยคือ
อืม
ห้าหมื่นสามพันถ้วน
อืม ก็คือยังดูยังดูแนวโน้ม gold spot ด้วยเนาะถูกไหมฮะ
แนวโน้ม gold spot ค่ะ เพราะเขายังไม่ผ่านจุดเบรกสำคัญข้างบน โอกาสที่เขาจะย่อลงมาพักยังมี ยังยังไม่ได้แบบว่าจะต้องแบบเนี้ยเทรนแบบเนี้ยเราจะต้องผ่านฉลุยขึ้นไป เราจะต้องรีบกระโดดเข้ามาแบบเต็มๆ ยังไม่ใช่ขนาดนั้นค่ะ
อืม คือคือตอนนี้การลงทุนเองก็ต้องปรับถูกไหมคุณพุทธี
ปรับ
ก็คือทยอยถูกไหมครับทยอยเข้าทุกอย่างเลยถูกไหม
ทยอยเข้าค่ะ ทยอยเข้า ถ้าแบ่งไม้ ถ้าเกิดเรามีหลายๆไม้เนี่ย อันนี้ได้เปรียบอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าตอนที่เขาลงไปเวลาเขากลับขึ้นมาแป๊บเดียวเขาขึ้น ในเคสนี้เหมือนกัน เพราะเราไม่ได้มองว่าเทรนระยะยาวเสียระยะกลางเสียแค่เสียระยะสั้น วันหนึ่งเขาจะต้องกลับมาขึ้น
อืม
แต่แค่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลามากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับเทคนิคด้วย ขึ้นอยู่กับข่าวด้วย
อืม
ณ วันนี้คือข่าวก็พาบวก คุณโดนัลด์ทรัมป์เขาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
อืม
แล้วก็ในเชิงบวกด้วยกับ gold spot
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เลย rebound เด้งขึ้นมาเร็ว ถ้าวันละ หกสิบ เหรียญ เจ็ดสิบ เหรียญ สองวันก็เป็นร้อยกว่าเหรียญแล้ว เขาพักฐานไปแค่ สองร้อย เหรียญเอง ถูกไหมคะ สามสี่วันเขาก็เขาก็เกินขึ้นไปได้แล้ว
อืม
แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเขาเกินแล้วเขาจะลงมาอีกไม่ได้
อืม
อ่าแป๊บเดียวเขาก็ลงมาได้ใหม่ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็เล่น
อืมอืมอืม อืม
day trade วันต่อวันไปก่อน แต่ถ้าเกิดเป็นระยะกลางแบบโอเคแบ่งไม้ทยอยสะสมเนี่ยก็ไม่น่ากลัว
อืมอืมอืมโอเคเข้าใจได้เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับคุณวศินีว่าจะยังไงต่อนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องขอบคุณคุณวิโรสินี สดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ bullion จำกัดนะครับที่มาร่วมพูดคุยมาร่วมแบ่งปันมุมมองแบ่งปันข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำกันในวันนี้นะครับอย่างคุณวิโรสินีบอกแล้วครับเมื่อวานทองคำดีดมาก็เพราะนโยบายของทรัมป์นะครับเรื่องของการจัดเก็บภาษีเกี่ยวกับภาพยนตร์ที่ไปถ่ายทำในต่างประเทศนะครับแล้วก็วันนี้เองก็ก็ได้มีการคืบหน้าเข้ามาอีกนะครับอาจจะทนแรงต้านไม่ไหวก็จะมีการปรับลดซึ่งการเคลื่อนไหวต่างๆของรัฐบาลทรัมป์เองยังคงเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ราคาทองคำเคลื่อนไหวขึ้นลงแรงๆนะครับแต่ว่าการที่ราคาทองคำปรับมาถึง สามพันสามร้อยแปดสิบ ดอลลาร์คุณวิโรสินีบอกแล้วว่าก็ยังไม่ได้ปลอดภัยนะครับจุดเปลี่ยนน่าอยู่ตรงประมาณสัก สามพันสี่ร้อยสามสิบ ดอลลาร์ถ้าเกิดยืนได้ตรงนั้นคาดว่าจะไปต่อนะครับแต่ว่าถ้าเกิดยังยืนไม่ได้ก็ยังมีโอกาสที่จะพักตัวนะครับเพราะว่าสัปดาห์นี้เองก็อาจจะมีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายภาษีโดนัลด์ทรัมป์เพิ่มเติมส่วนประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี คืนวันพุธคาดว่าทุกอย่างจะยังคงเดิมนะครับก็อาจจะไม่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำมากนักส่วนราคาทองไทยช่วงนี้ก็ปรับตาม gold spot นะครับแต่ว่าอาจจะไม่มากเท่าเพราะเงินบาทแข็งค่ามากๆนะครับหลุดสามสิบสามมาแล้วแล้วก็แนวโน้มเงินบาทยังคงแข็งค่าอยู่นะครับซึ่งจะทำให้การปรับเพิ่มของราคาทองคำไทยก็ยังอาจจะเป็นไปได้ยากอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนช่วงนี้ถ้าเกิดให้พิจารณาที่แนวต้านเลยครับถ้าขึ้นชนแนวต้านแล้วไม่ผ่านก็อาจจะแบ่งขายแล้วก็รอราคาย่อตัวเพื่อเข้าซื้อใหม่นะครับก็แนวรับแนวต้านก็มีให้ในคลิปนะครับก็ลองไปดูกันได้นะครับนี่คือข้อมูลที่เราหยิบมาฝากกันในช่วงนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ